รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เผลอแป๊บเดียวก็อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนกันแล้วนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อย คุณผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการคนเปลี่ยนโลกของเรา ขอพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของพื้นที่สวนแห่งหนึ่ง ที่มีความตั้งใจ อยากใช้พื้นที่ของตนเอง ในการทำธุรกิจแบบ Social Enterprise หรือธุรกิจเพื่อสังคม เพื่อส่งต่อเรื่องราวของการพึ่งพาตนเอง การทำสวนแบบวนเกษตร และส่งต่อแนวคิดในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับผู้คนที่ได้เข้ามายังพื้นที่แห่งนี้ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพูดคุยถึงแง่มุมต่างๆ กับคุณเอี่ยมได้ในตอน สมดุลชีวิตมนุษย์ธรรมชาติ
ก็ถ้าจะให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องความผูกพันนะครับ ก็ต้องบอกต้องขอบคุณบ้านขอบคุณคุณแม่ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ ให้เราก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่จังหวัดนี้ บ่อยๆ คือผมเป็นคนที่เกิดที่กรุงเทพโตที่กรุงเทพแต่ว่าได้มีโอกาสมาใช้ชีวิต เกือบทุกอาทิตย์เลยที่สมุทรสงครามเนี่ยครับเราก็ทำให้เรามีความผูกพันกับแม่น้ำมีความผูกพันกับต้นไม้ แล้วก็ได้รับการปลูกฝังเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดมาตั้งแต่เด็กครับ พอโตมาเราก็มาเสริมสร้างด้วยตนเองโดยการ ไปทำงานอาสาทั้งหลายโดยการเข้าป่าโดยการ ไปร่วมงานกับนักอนุรักษ์ อะไรประมาณนี้ครับเราก็ทำให้เราเห็นความงดงามของป่าไม้มากขึ้น ความงดงามของระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากขึ้นครับ ก็ หลังจากนั้นพอเราเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างว่าเวลาเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่รายล้อมไปด้วยระบบนิเวศที่สมบูรณ์มีต้นไม้เยอะๆครับ ความรู้สึกสัมผัสมันแตกต่างกันมาก ก็เลยทำให้ เรามีความรักในธรรมชาติ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาแล้วก็ทำให้มีความคิดอยากจะมาทำให้สถานที่ของตัวเองมีความร่มรื่น เป็นอย่างที่เราชอบครับ ซึ่งเลยได้สร้างที่แห่งนี้มาครับ
บ้านสวนสมดุล พื้นที่แห่งนี้คือพื้นที่สำหรับอะไร และจุดเด่นของมันเป็นอย่างไรครับ คุณเอี่ยม
ก็ที่นี่สมดุลนะครับชื่อเต็มๆเราชื่อว่าสมดุล Agroforestry Home Agroforestry คือวนเกษตร คือการทำเกษตรร่วมกับป่าครับเพราะฉะนั้นหลักการหลักๆของเราแรกเริ่มเลยคือการที่เราทำสวนเกษตรร่วมกับการที่เราปลูกป่าไปด้วยเพื่อที่จะสร้างระบบนิเวศให้มัน จุนเจือกัน ให้มันเกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นมาครับอันนี้เป็นเรื่องตั้งต้นหลักๆเลยคือสิ่งแวดล้อมที่ดีเราสามารถสร้างที่ไหนก็ได้ เราอาจจะสร้างจากแนวความคิดของเราก่อนอาจจะสร้างจาก mindset ของเราก่อนว่าเราจะทำยังไงให้เรา อาจจะไม่ต้องเพิ่มประโยชน์อาจจะไม่ต้องปลูกต้นไม้ก็ได้แต่ว่าเราส่งผลกระทบทางลบ กับสิ่งแวดล้อมให้มันเหลือน้อยที่สุดครับคราวนี้คำว่าสมดุลเนี่ย เราพยายามจะทำให้เกิดความสมดุลระหว่างคนเมืองวิถีชีวิตในเมืองกับธรรมชาติให้กลับเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นให้คนได้มาเกิดความรักความเข้าใจในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับโดยการที่ใช้ของเรานี่แหละ ใช้ทั้งตัวร้านใช้อาหารที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์อาหารที่เป็นวัตถุดิบปลอดสาร แล้วอาหารที่การปลูกโดยใส่ใจสิ่งแวดล้อมระบบการจัดการขยะที่เป็นระบบหมุนเวียนที่เป็น circular economy อะไรอย่างเงี้ยครับมาสื่อสารให้ คนรุ่นใหม่ให้คนเมืองสามารถเข้ามาจับต้องได้สามารถมองเห็นว่าเราสามารถทำธุรกิจร่วมกับธรรมชาติได้จริงๆแล้วคนเมืองก็สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เกิดและโตมาในชนบทเสมอไปครับ
การทำธุรกิจแบบ Social Enterprise นั้นเป็นอย่างไร คุณเอี่ยมช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ธุรกิจของแบบ Social Enterprise ที่จริงก็ มันคือธุรกิจที่เราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะได้รายได้เป็นหลักไม่ได้มุ่งเน้นที่จะ หาเงิน ครับแต่ว่าเรามุ่งเน้นเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เรา contribute ที่เราส่งเสริมให้กับชุมชนให้กับสิ่งแวดล้อมครับมันก็จะมีหลักการของมันโดยยิบย่อยอยู่แต่ว่าตามหลักโดยทั่วไปคือเราโฟกัสที่เรื่องว่าทำยังไงเราถึงจะ ทำประโยชน์ให้สังคมเป็นหลักก่อน แล้วก็รายได้ค่อยตามมาเป็นเรื่องที่หลังครับที่นี่เราเป็น Social Enterprise เต็มรูปแบบพอสมควรนะครับที่จริงเป้าหมายหลักของเราดีกว่าเราโฟกัสเรื่อง สิ่งแวดล้อม เรื่องธรรมชาติมันหนีไม่พ้นการที่เข้าไปเกี่ยวโยงกับสังคมเกี่ยวกับสังคมที่พร้อม สังคมที่มีความเข้าใจครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเกี่ยวกันหมดในเรื่องของ ในมิติของสังคมมิติสิ่งแวดล้อมมันเป็นมิติที่พัวพันกัน แล้ว การทำธุรกิจ มันก็สามารถมาเกี่ยวพันด้วยได้เหมือนกันครับซึ่งพอเราเข้ามาดู ข้างในเนี่ยแล้วเนี่ย เวลาเราโฟกัสทำอะไรบางอย่างครับ เราก็จะมีเป้าหมายขององค์กรที่ชัดเจน เราก็จะรู้เสมอว่าเราควรจะเดินทางไปทางไหน มันจะมีการผิดพลาดบ้าง ตามรายทางครับ แต่เราจะ ไม่สับสนแน่นอนว่า เป้าหมายของเราคืออะไรครับ แล้ว เรื่องรายได้เรื่องรายรับ มันก็จะตามมาจากการที่เราเข้มแข็งในจุดยืนของเรา เพราะว่าคนที่มาเข้ามาเป็นลูกค้า คนที่มาเยี่ยมชม เขาก็จะมีความเข้าใจเรา เขาก็จะเห็นว่า เราทำจริงเราตอบได้จริง เรามีจุดมุ่งหมายจริงๆครับ มันก็จะดึงคนที่มีความเข้าใจในธรรมชาติ หรือดึงคนที่พร้อมที่จะเข้าใจเรามาอยู่ใกล้ๆกับเรา
ช่วงหน้าเราขอพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ตามจุดต่างๆ ของบ้านสวนสมดุลแห่งนี้ จะมีความพิเศษอย่างไร ช่วงหน้าพบกันครับ